ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ศูนย์การเรียนรู้กลุ่มเกษตรอินทรีย์พื้นบ้านอำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ที่มุ่งมั่นพัฒนาระบบเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนและสิ่งแวดล้อม วิสัยทัศน์ของเราคือการเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ที่ครบวงจรของภาคเหนือ มุ่งเน้นการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และตอบโจทย์การพัฒนาที่ยั่งยืน ศูนย์การเรียนรู้ของเราเริ่มต้นจากแนวคิดที่ต้องการสร้างพื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง โดยเน้นการพัฒนาระบบเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร การดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้ของเราเปิดให้บริการแก่ทุกท่านที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร หน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษา หรือประชาชนทั่วไป เราพร้อมถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จริงผ่านฐานการเรียนรู้ต่างๆ ภายในศูนย์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้ต้อนรับกลุ่มเกษตรกรจากทั่วจังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงที่เข้ามาศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ภายในศูนย์ของเรา หนึ่งในนวัตกรรมที่น่าสนใจของศูนย์คือ ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกอง เทคนิคนี้ช่วยลดแรงงานและเวลาในการทำปุ๋ยหมัก แต่ยังคงได้ปุ๋ยคุณภาพสูงที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารสำหรับพืช ในฐานนี้ ท่านจะได้เรียนรู้ตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร การหมักด้วยจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ ไปจนถึงการนำปุ๋ยหมักไปใช้ประโยชน์ในแปลงเกษตร ซึ่งช่วยลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมาก ฐานการเรียนรู้ต่อไปคือการเลี้ยงจิ้งหรีด ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนทางเลือกที่กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในปัจจุบัน จิ้งหรีดเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย ใช้พื้นที่น้อย ต้นทุนต่ำ แต่ให้ผลตอบแทนสูง ที่ศูนย์ของเรา ท่านจะได้เรียนรู้เทคนิคการเลี้ยงจิ้งหรีดแบบครบวงจร ตั้งแต่การเพาะพันธุ์ การให้อาหาร การดูแลรักษา ไปจนถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากจิ้งหรีดเพื่อเพิ่มมูลค่า อีกหนึ่งฐานการเรียนรู้ที่น่าสนใจคือการเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะ ซึ่งเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ดีให้แก่เกษตรกร หอยขมยักษ์รัตนะเป็นหอยสายพันธุ์พิเศษที่เติบโตเร็ว ทนทานต่อโรคและเป็นที่ต้องการของตลาด ที่ฐานนี้ ท่านจะได้เรียนรู้วิธีการเลี้ยง การจัดการบ่อ การให้อาหารและเทคนิคต่างๆ ที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะอย่างมีประสิทธิภาพ ฐานการเรียนรู้สุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ของศูนย์เราคือการผลิตดินพร้อมปลูกและวัสดุเพาะเมล็ด ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง ได้มาตรฐาน และเป็นที่ต้องการของเกษตรกรและผู้ที่สนใจปลูกพืชแบบอินทรีย์ ดินและวัสดุเพาะของเราผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติที่ผ่านกระบวนการหมักและปรับปรุงคุณภาพจนได้ดินที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัว ไม้ดอก หรือไม้ผล นอกจากนี้ ศูนย์การเรียนรู้ของเรายังมีฐานการเรียนรู้ที่น่าสนใจที่พร้อมเปิดให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาเยี่ยมชมอีกมากมาย อาทิเช่น ฐานเห็ดป่าเศรษฐกิจ และฐานการเลี้ยงไก่พื้นเมือง เราได้ช่วยเกษตรกรในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงให้สามารถพัฒนาทักษะด้านเกษตรอินทรีย์ นำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง ลดต้นทุนการผลิตและสร้างรายได้ที่มั่นคง หลายครอบครัวสามารถปรับเปลี่ยนจากการทำเกษตรเคมีมาเป็นเกษตรอินทรีย์ได้อย่างประสบความสำเร็จ ทำให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น และมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อินทรีย์ที่มีมูลค่าสูง ศูนย์การเรียนรู้กลุ่มเกษตรอินทรีย์พื้นบ้านอำเภอแม่ใจ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชม ศึกษาดูงาน หรือร่วมกิจกรรมกับเรา ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรายย่อย กลุ่มวิสาหกิจชุมชน หน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษา หรือบริษัทเอกชน เราพร้อมแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ด้านเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร เพื่อร่วมกันพัฒนาภาคการเกษตรของไทยให้ยั่งยืนและเข้มแข็ง ศูนย์การเรียนรู้กลุ่มเกษตรอินทรีย์พื้นบ้านอำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาเพื่อเกษตรกรไทย ก้าวไกลสู่เกษตรอินทรีย์ที่ยั่งยืน